สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan เบิ่งเอ้ยนภาย่างสวนยางค่ะ เดินออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะมา เป็นไข้ยังไออยู่เนาะค่ะ เบิ่งธรรมชาติตอนเช้าอยู่อันป่ายางนะจ๊ะเด้อ อันนี้อีกฝั่งนึงเด้อค่ะ แต่ว่าคงสิบ่ได้ย่างอ้อมหมดดอกค่ะมันเป็นครึ่งของ มันน่ะหึงเนาะค่ะเนาะถ้าว่าอันถ่ายวิดีโอก็ได้ พี่เอิญเนี่ยย่างอ้อมก็หึงใช้เวลาเยอะอยู่ วันนี้บรรยากาศ ฟังเสียงพี่นก อันนี้ก็ยังเป็นป่าธรรมชาติอยู่เด้อค่ะเด้ออยู่มองนี่ ป่ายังเป็นอัน ป่าไม้ธรรมชาติอันคนก็มาหาอยู่หากินอยู่ค่ะนี่ทำนี่ เต็มนี่ค่ะพัน นำสวนยางเอ้ยนี่ก็ อันหมดสมหลายเด้อค่ะ หมดสมพันนั้น เฮ็ดหังไอ้ตัวนี้ก็ลางเทื่อคนก็เข้ามาแย่พันก็โขดอกค่ะพันเข้ามาก็ได้ แต่ก็บ่บ่อยเนาะค่ะเนาะพวกเฮาก็อยากเอาไว้เบิ่งอัน ธรรมชาติของเฮาว่างั้นเถอะปะ ความชอบของแต่ละคน <coughs> อันนี้ก็ต้นไม้เนาะค่ะเนาะต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวนี้คนมันก็โค่นทิ้งหมดแล้วค่ะ หาเบิ่งบ่ค่อยมีละ ที่มันเป็นป่าเนี่ยมันบ่แม่นสวนเอ่ยเด้อค่ะเนาะมันเป็นสวนเพื่อนบ้านเพิ่น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาทำยาวนานแล้วค่ะ พ่อแม่เสียเพิ่นก็ลูกเต้าเพิ่นก็ไปอัน มีหน้าที่การงานดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้มาอัน สนใจว่างั้นเถอะปะทำงานราชการก็อยู่นำตัวเมืองก็บ่ได้ออกมาบ้านนอกว่างั้นเถอะ มีบงมีบ้านอยู่ก็ บ่ได้อันนั้นเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันแล้ววิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะแต่เอ้ยตุ๊กตาเพิ่นชอบอันชีวิต ชีวิตธรรมดาเนี่ยค่ะบ้านๆเฮาเนี่ยค่ะ เอ้ยว่าเพิ่นบ่ได้มายาวนานแล้วค่ะเพราะป่าเปิดมันก็ยังคือเก่าหมด หน่อไม้หลายเด้อค่ะทำนี้ แต่ก่อนนี่ค่ะตอนนั้นเอ้ยยังบ่ได้เอ็ดหัวเนาะค่ะเอ็ดหัวแต่มันเป็นหัวแบบสมัยเก่าเนาะค่ะเนาะ วันนี้เรามาซื้ออัน นี่ค่ะอันหัวซีเมนต์นี่ก็หลายปีแล้วค่ะยาวนานแต่ว่าแถวนี้มันเป็น ป่าหน่อไม้อะเกือบล้ม ป่าหน่อไม้อันสังไผ่เนี่ยค่ะเนี่ย หลายหลายทางนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็ได้ดุดมันออกหมดนะคะนี่การเหลืออยู่พักก็ยังขึ้นมาอยู่นี่ค่ะ หน่อไม้สังไผ่แบบรุ่นเก่านะคะนี่ อันนี้ก็ สวนยางเนาะค่ะเนาะ ป่าสวนยาง ค่ะผู้ใดชอบแบบบ้านๆกับชีวิตพื้นๆก็ มีความสุขไปอีกแบบค่ะ สำหรับเอ้ยตุ๊กตาก็ได้ อันนี้ฝั่งนึงนะคะอีกฝั่งนึงหันยังอัน จากตัวบ้านเอ้ยไปก็ยังไปอีกอันหลายไร่อยู่ค่ะเป็นสิบสิบไร่อยู่ทางนั้นก็ ก็สวนยางคือกันค่ะเป็นพันๆกว่าต้น อายเพิ่นก็กรีดแต่ว่าน้ำยางมันบ่ค่อยมีเพิ่นบอกหั่น น้ำยางมันบ่ค่อยมีมันก็เลยบ่ได้บ่ได้กรีด วันนี้มาช่วงเบอร์นี่มันเบอร์ล่นเนาะค่ะเนาะเนี่ย เบอร์ต้นยางล่นแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้บ่ได้กรีดแล้วค่ะก็ต้องให้เพิ่นอัน ขึ้นมาแล้วก็ ไปเป็นอีกอันรอบนาว่างั้นเถอะปะอันนี้เอ้ยแห่งผ่านย่างเลาะเบิ่งค่ะ อันนี้ก็คูนขี้ดินไว้เนาะค่ะเอาดินเข้าหลายปีแล้วนะคะเอ้ยก็ได้ เฮ็ดไว้นี่ก็เอาคูนขี้ดินเข้าเอาไว้เป็นมองย่างออกกำลังกายก็อ้อมสวนเลยล่ะค่ะแต่มันต้องใช้เวลา เอ้ยว่าเป็นชั่วโมงเพิ่นน่ะเพื่อมันน่ะอ้อมแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับเอ้ยค่อยค่อยๆย่างไปสินะ ก็ดีโชคดีที่ว่าอายเอ้ยตุ๊กตาเพิ่นมาอยู่ เพิ่นก็ชอบชีวิตอัน ทำสวนเพิ่นก็เลยมาอยู่ อยู่กันคนละหลังอะค่ะเฮียนคนละหลัง ก็ดูทางอยู่เนาะค่ะเนาะบ่มีเพื่อไปยุ่งกับเพื่อว่างั้นเถอะปะ ผู้ใดอยากเอ็ดแต่เลยก็ตามสะดวกว่างั้นเถอะ ตามสะดวกก็มีกฎเกณฑ์ของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะเฮาก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันก็พากันอยู่มาหลายปีแล้วเด้อค่ะเธอเอ้ยก็ได้ เอ้ยก็มาเยี่ยมบ้านปีละครั้ง ถ้าว่ามาได้เนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็มาถ้าว่าอันมาบ่ได้เอ้ยก็ อันเปลี่ยนไปแต่ก่อนเอ้ยมาเอ้ยเอ้ยมาอยู่ค่ะเพราะว่าเอ้ยแม่เอ้ยยังมีชีวิตอยู่เอ้ยก็มาพยายามมาปีละครั้ง มาหาเหียนเนาะค่ะเนาะก็ ความสุข มาอยู่อันย่างน้ำป่งน้ำป่าไปมื้อนี้บ่ค่ะวิถีชีวิตเอ้ยก็ได้ น้ำนี้ทางนี้ก็มีแต่ป่าอัน ดินดินพันเนาะค่ะเนาะดินอันเพื่อนบ้านเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ทำแต่เลยเลยเด้อค่ะ <coughs> เอ้ยว่าเพิ่นบ่มีเวลาเอ้ยว่า <coughs> นก นกอันพวกอันสัตว์ป่าก็เข้ามาอยู่เต็มแล้วค่ะทางนี้ก็ได้ อันนี้ก็สวนยางบ้านนาเนาะค่ะเนาะ บ้านไร่บ้านนอกบ้านไร่บ้านนาเฮาว่างั้นเถอะปะ กอมะกอกก็เพียบเลยค่ะทางนี้ก็ได้กอมะกอกต้น แต่ถ้าหน้าฝนนี่มันสิเป็นเขียวไปหมดเลย มันสิเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะ หน้าฝนเอ้ยเพิ่นบ่ได้มาซาว่างั้นเถอะปะ เอ้ยสิมาแต่ช่วงนี้แหละค่ะเอ้ยเอ้ย Tukata มาก็ได้ เพราะมันสะดวกเฮาว่างั้นเถอะ เอาเอ้ยในเสาเนาะค่ะเนาะเจ้านั้นมันน่ะอันเวียนหัวกันยันกล้องมันส่ายไปส่ายมาเพิ่นอะ <coughs> เบิ่งอายเอ่ยอันเลาะหัวเลาะสวนอันไปแล้วค่ะเพราะมันน่ะอิดเด้อบ่ติเนาะค่ะเนาะชีวิตบ้านสวน คนชอบจังอยู่ได้เด้อค่ะผู้เหลือบ่ชอบก็อยู่บ่ได้เพราะก็ว่ามันเงียบเพิ่นว่านะลางคน ถ้าคนชอบอันชีวิตอันแบบธรรมชาตินี่โอ้ยทางอยู่ค่ะ ตื่นเช้ามาอากาศดีดี นกก็มีหมดค่ะนกแต่ก็มีนกจิกไม้นกแต่ละมีนี่กำลังฮ้องอยู่อันนี้นกจิกไม้ตัวน้อยๆแต่ว่าเสียงดังๆนกคุมนกแต่มีเพียบค่ะอยู่นี่แต่ตอนนั้นแต่มีหมดอยู่นำนี่หั่นสมบูรณ์ดีแล้วค่ะอาหารการกินก็เพียบกบเขียดเต่าน้อยก็มีค่ะอยู่นี่เต็มอ่ะซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะอันเออเพื่อนๆมีแต่ความสุขกับมือใหม่วันใหม่นะคะเด้อสดชื่นสดใสอันนี้ก็พาย่างเลาะสวนยางค่ะอันโชคดีกันทุกคนเด้อค่ะเด้อเอ้ย Tukata Phafan ก็ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ